เอามีรถไถนี่แม่
จังว่าแล้วไถให้แล้วไถหน้าแล้วก็รถมาจอดพอดีมาเห็นครูน้อยแฟมิลี่กับจันลิ้นมาถ่ายทำวิดีโอเนี่ยก็เลยมาลำใส่แค้นเนี่ย
เป็นยังเกาะเป็นยังเกาะ
ฮะ
หมอลำเกษตรกร
หมอลำเกษตรกรพร้อมย่ำมีงานลำกับไปลำย่ำบ่มีงานลำกับไปไถให้ไถหน้าจังมามื้อนี้ของแต่ดับรถเครื่องนี่ยังมาเว้ย
โอ้
มาจอดนี่เห็นแค้นบ่ได้เด้อเลยสิลำเด้อเลย
อดลำบ่ได้ว่า
อดลำบ่ได้เลย
เอาลองดู
เอาเป้าคือโลกลองมึงดู มื้ออื่นก็สิไปลำฟากหน้าแขมพุ่นน่ะ โอ้ย โอ้ย บุญไฟหลายเนาะจังพอ คันบุญน้อย แม่นลาบ่เห็นว่าเด้เนาะ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ โอ้ยมาคำจังเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปเอาชุดสนั่นจังเลยล่ะโอ้สักกัน ใกล้สิฮอดมือเลขออกแล้ว เอาละฮะนี่คนว่าโลภะโทสะโมหะขันติขันตะอดเด้ออย่ามีโลภอย่ามีโกรธอย่ามีหลง คำพระพุทธองค์เพิ่นกล่าวมาไว้ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล แล้วบัดนี้ขั้นมันคบคนชั่วที่พาหัวยากจน ขั้นเป็นไผอยากยากให้ปากันเด้อคนไผอยากสนละวนให้ไปเอาเมียสอง ขั้นไผอยากยุ่งสมองให้ไปเรียนกฎหมายขั้นไผอยากทิพายให้เล่นไพ่แทงหวยยาสิรวยแสนรวยแม่นสิรวยแสนรวยมันรถเกียง อ้อยหอยระวัง โอ้ยงวดสิมานี่สิถือตัวใดจังสิถือน้อ คนฟัง เอาละฮะนี่จังมาแล้วหมอสมพงษ์มาแล้วมาเอาแนวมันไว้เอาในมันหวานสะเดือลุงเอ๋ยสะเดือลุงเอ๋ยละผู้ใดขี่ขันไอ้ขี่ขันบ่มีไรเฮ็ดแนวซื้อผมเด้อซื้อผมเด้อนี่ก็บอกไปแล้วซื้อว่าสมพงษ์ท่านขายามาแสนหกน้ำคนดูกระทั่ง ทางแล้วก็โอ้โหลันนอละผู้แม่นขึ้นแล้วมาลำตาเดียวผมนี่แหละครับผมนี่แหละครับถือว่าสมพงษ์หน่อยหรือสื่อว่าถึงคนลำเด้อแม่ลำมารุ่นคอย ได้ยินคนเบา คนเบานี้มาเห็นเจ้ากะลุงตาปะญาอีนันเดอขีนิยาตำนี่มาดีแท้สันได้ลังคนว่าแม่นพ่อได้สมซื้อหรือมาลังคนว่านี่จะแม่นคือจ่าละจะสมความเว้า ความเว้ากะคนเฮานี่ดีบ่ดีละกะว่าลูกน้ำกว่าเก่าละผู้ดีกว่าเก่าและความรู้ต่างหลังลังคนว่าแม่นลำสันลังคนว่าแม่นลำยาวลำนั่นลุงแจคอไปขาลังคนตีละผู้แม่นลำสาละบ่ได้ลงปันบานลำนา ตั้งคนว่าอ่อนซ้อนว่าลูกไผ่เดลาเป็นทันมาดีแท้เบิ่งเอาดึงพระเจ้าเขาว่างามคำสาวหมอลำเป็นมองเห็นอยากมาเป็นผู้บาลำถูลำเหย่ลำเปลำไรลำแต่บ่ทันไงตั้งแต่น้อยกระจนได้อุ้มต้มขึ้นตุสนามขลำวัดน้ำวัดน้ำมาขุนทางบางเบิดสมกระวงคนมักสู่อันบ่มได้ทั้งคนว่าแม่นสมพงได้นี่ละสมพงน้อยอันเสียงพ้อยลำโจรลำโจรกะลำโจรกะลำโจรนี่เด้อแม่ผู้น้อยลากโทนลากผู้บ่าวจ้องสาไข่บันไก่ไก่ละเขาว่าเสียงดีว่าเด้อแม่ว่าพอดีแม่นพองามขลำจังสี่กะดีทั้งนี้ไปดีทั้งอื่นไปหาลำเรื่องคืนแม่นบาดไรเด้อละแม่นของปบาหันสู่สู่คน
โอ้เกษตรดีว่ะ
เอามันรู้เลยเอามันรู้เลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มันรักเกษตรกรนะพี่น้อง ลงทุนรวด
เอาเด้อเจ้าหมอแคนเอ้ยต่อจากนี้ต่อจากนี้ละประกันแล้วกันแต่ระวังตับลำลำนั่นเด้อนั่นเด้อลำบอกเลยรักใส่แคนดังขึ้นดังขึ้นเรื่องหมูเรื่องกุลาลำกันแล้วมวนน้องนั่นเด้อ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 ผู้นั่นเด้อนั่นเด้อกะไปนั่นละกะมาผ่อนไปกันเสียงแค้นจันเสียงแค้นจันละจับน้ำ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  น้ำน้ำน้ำรับวัดสีเด้อละมันโยนโดนโยนจะมาถึงเจ้าใส่แคน
นี่เอาแค่นี้มันบ่เป็นตาฟังมันไง
นี่เด้
เออ
จึกถึกเสียงบาดนี่
เออ ครูบาเพิ่นเอาแค้นไม่เกี่ย
หมอแค้นสวนเอาแค้นมาให้อีก
โอ้ รถขี้ไปเลย มันเดินขึ้นก็มัน โอ้ตื่นมากอกเลย
เอาเด้อผู้นี้ละพ่อหมอแคนเอ้ยเด็กมาพ่อได้ละแม่นปานนี้ได้ยินยังได้ยินยาวยาวน้ำยาวยาวน้ำต้นปาดปีนเขาผู้ดวนนางนองเอ้ยกระเจ้าเจ้านำเจ้าเจ้าขอต้นปาดปีนเขาเพราะอะไรนี่มันโพดมันพดดังไฟเผามาถ้าเห็นจวงจันขู่ทุลาภากันจริงทละทิ้งละพิกันบานแดมแบงสองไปคิดทอดน้องเพชรหอดมาเข้าจากกันหนีคือสิมีมันกำวิ่งจองดึงไปคางไปคางผู้จริงบางมาทำมือบางยิงบางคือนั่นนะคือนั่นหาที่ยังเลี้ยงออกไปหน้าน้องดองหามาอ่อนคุมมาไปอันตันเพิ่นขึ้นไปเดินมันเข้าเขียวรักเขียวเลี้ยงต้นส่วนทางแต่ไปได้ไปเป็นยันคือนั่นนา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 คือดังเขาเด้อละแม่งสั่งบาสั่งบากระดุงเหียปลาเสีย เดี๋ยว รับโทรศัพท์กัน
โอ้
โหล โหล โหล
เอา
เออ กำลังซ้อมลำอยู่แม่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปลำพุ้นล่ะ ถ้าฝากเมืองเลย
เอา
โอ้ โอ้ ติ ห้วย คือสิเขียวแท้
ของงานเขา
โอ้ โอ้ เดี๋ยว เอาซ้ำนี่ก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อไปไถไฮ่
โอ้
โอ้ ไถไฮ่แล้วบัดนี้
เอาลาพี่ ลาคลิปกัน ลาคลิปลาน้องก่อน
ไถฮอดกลางคืนติเดี๋ยวนี้
ลาก่อน ลาก่อน
มันรับงานเพิ่นไว้แล้วนะ เพิ่นเว้าไว้แต่มื้อก่อนนี่ ข้าจะซ้อมลำก็เลยลืม แต่เดี๋ยวสิไปลำ
ลาพี่ลาน้อง ลาพี่ลาน้อง
อ๋อ จังพ้อกันใหม่ซั่น
เอา จังพ้อกันใหม่นะพี่น้อง สวัสดีครับผม
รับงาน